สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom เก้าสิบเก้า นะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับก็จะพา แก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาเวลาที่แฟลชไดรฟ์ของเรา โดนไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ อาการเป็นอย่างไรนะครับมาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไป นะครับเสียบไปได้ครับ อพอดีปัญหาช่วงนี้เยอะมากนะครับ นะแฟลชไดรฟ์ติดไวรัสเยอะเลยนะครับ มาดูกันว่า ถ้ามันเป็นแล้วมันมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราจะมีวิธีการแก้อย่างไร เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดไปที่ แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ คลิกไปเอาโอเคครับ ตอนนี้ งานไม่มีเลยนะครับ ไม่เห็นงานเลย นะงานถูกซ่อนไว้หมดเลย นะครับ วิธีการนะครับนะไวรัสมัน ซ่อนไฟล์ของเราไว้นะครับ เราก็ต้องเอามันออกมา วิธีการนะครับ ก็มีหลายวิธีการ นะแต่ที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำ นะครับ แนะนำ ผมเขียน บทความเอาไว้ที่ krucom เก้าสิบเก้า ดอท wordpress ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ วิธีการแก้กันนะครับ การแก้ การแก้ก็จะมีอยู่สองวิธีนึงครับ ก็คือถ้าเราไม่มีโปรแกรมเราก็แก้โดยใช้คำสั่ง dos นะครับ หรือจะพิมพ์พิมพ์ตามนี้นะครับ คลิกที่ปุ่ม start run และพิมพ์คำสั่ง cmd คลิกโอเคพิมพ์ ตามนี้แล้วกันนะครับนะถ้าใครจะใช้วิธีการนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ในใต้ ใต้ไฟล์ YouTube นี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะสอนใช้โปรแกรม นะครับ สอนใช้โปรแกรม เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ไว้ใต้ วิดีโอ YouTube นี้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อติดไวรัสนะครับ เราก็เข้ามาที่ ดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะครับนะครับ มาคลิกที่ดาวน์โหลดโปรแกรมที่นี่นะครับนะครับ เมื่อคลิกไปก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ผมแชร์ไฟล์โปรแกรมเอาไว้ที่ใน Google Drive แล้วนะครับ เราก็มาคลิกขวานะครับ เลือกดาวน์โหลด นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดมา เก็บเอาไว้นะครับตอนนี้ครับมาเสร็จแล้วเราก็ คลิกเลยครับ แสดงในโฟลเดอร์ นะครับ แสดงในโฟลเดอร์ นะครับอ่ามาแล้วครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นรูปคุณหมอนี่นะครับ เราก็คลิกขวา นะครับคลิกขวา แล้วก็ทำการ Copy นะครับ Copy จากที่ดาวน์โหลดมา เอาไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ของเราเลยนะครับ ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ของเราเลย คลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ Paste วาง ครับโปรแกรมมาแล้วนะครับนี้เราจะจัดการยังไงครับเราก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ โปรแกรม ถูกพัฒนาโดยคน เป็นภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็คลิกไป นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับกดโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับโปรแกรมก็จะทำการสแกนนะครับทำการสแกน สแกนให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสแกนเสร็จไปแล้วนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับก็จะมีโฟลเดอร์เปล่าๆขึ้นมาอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู นะครับโอเคงานของเราก็ยังอยู่ครบนะครับ เราก็ ย้ายมันออกมาไว้ข้างนอกเหมือนเดิมนะครับก็ Control คลิกแล้วก็กด Control A นะครับ แล้วก็ลากมันออกมาครับลากมันออกมา อย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อย รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคโฟลเดอร์ทุกอย่างเราก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เก็บเอาไว้ใช้ใน ในกรณีที่เจออีกนะครับที่โดนไวรัสซ่อนไฟล์อีกนะครับหรือเราจะก๊อปเอาไว้ในเครื่องนะครับเอาไว้ เวลา เจอแฟลชไดรฟ์ของคนอื่นที่เป็นเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับในการแก้ปัญหาได้ นะครับสำหรับ วิธีการ นะครับการการแก้ไขไวรัส Shortcut ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ครับ